นอกจากนี้นะครับสื่อในประเทศเซอร์เบียเนี่ยก็มีการกล่าวถึงเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งวิธีการเล่นโดยมีการอธิบายเอาไว้นะครับว่านิโคลิชเป็นกองหน้าที่มีความเป็น target man สูงมากนะครับเผื่อใครนึกภาพไม่ออกนะครับ target man คือตัวที่สามารถเก็บบอลได้เป็นอย่างดีนึกอะไรไม่ออกฝากเอาไว้ที่กองหน้าและสามารถเอาบอลที่เก็บเอาไว้นั้นเชื่อมเล่นต่อกับเพื่อนได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอันตรายสุดๆเลยนะครับยิ่งมาเล่นในฟุตบอลไทยลีกบ้านเราด้วยแบบนี้แหละครับเครื่องจักรถล่มประตูอาจจะเกิดขึ้นอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดินแดนบอลไทยกับผมตั้มพันศิษย์วิเชียคุปนะครับรายการของเราบอกเล่าเรื่องราวสารพัดสารเพที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะระดับตำนานทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของทีมเหตุการณ์สำคัญเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับนำมาเล่ากันที่นี่ Think Curve คิดไซโค้งครับในวันนี้นะครับเราจะไปพูดถึงอีกหนึ่งศูนย์หน้าที่น่าจับตามองมากๆบนเวทีไทยลีกนะครับเขามาร่วมงานกับทีมเต็งหนึ่งตลอดกาลอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับชีวิตของเขาน่าสนใจมากๆเช่นเดียวกับการเปิดตัวนะครับที่เปิดตัวได้อย่างเร้าใจเรากำลังพูดถึงเนมานย่า นิโคลิชครับบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับเรื่องฝีเท้าเนี่ยเดี๋ยวรอพิสูจน์ไปพร้อมๆกันกับผลงานที่กำลังจะมาได้แต่ชีวิตของเขาที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นจนมาถึงณปัจจุบัน โอ้โหอย่างกับนิยายเลยครับแถมเป็นนิยายแอคชั่นซะด้วย จะน่าติดตามขนาดไหนไปกันเลยครับเล่ากันตลอดทั้ง EP นี้ครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับยังไงฝากด้วยนะครับไปติดตามกิจกรรมดีๆที่มีมากมายเลยนะครับที่ Facebook ช้างเวิลด์ไปตามเกาะติดกันที่นี่เลยนะครับรับรองว่าเรื่องดีๆมีที่นี่เยอะเลยล่ะครับ เริ่มต้นนะครับเราไปทำความรู้จักกับทางด้านของเนมานย่า นิโคลิชกันนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเริ่มต้นเลยนะครับเขาโตมาเนี่ยอยู่ที่เมืองคราเยโวนะครับเกิดเมื่อปี 1998 เป็นเมืองเล็กๆในเซอร์เบียนะครับอยู่กับครอบครัวธรรมดาครับที่มีความผูกพันกับกีฬาแม้ว่าจะไม่มีใครในบ้านเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะครับแต่ครอบครัวของเขาก็เกี่ยวดองหนองยุ่งข้อสนับสนุนเรื่องราวของฟุตบอลนะครับโดยเฉพาะกับลูกชายคนนี้ครับทันทีที่รู้ว่าอยากเล่นทันทีที่เห็นว่ามีแววมีทักษะที่ดีก็พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มตัวเลยครับชีวิตในการเริ่มต้นการเล่นฟุตบอลของเด็กน้อยนิโคลิชคนนี้นะครับเริ่มต้นในวัยเยาว์มากๆเพียงแค่7ขวบนะครับที่โรงเรียนสอนฟุตบอลท้องถิ่นชื่อว่าบูบามาร่าซึ่งในตอนนั้นนะครับโค้ชของเขาคนแรกก็คือโซรันทอลซิช ชื่อคุ้นใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่นักบอลเก่าแมนยูแต่อย่างใดนะครับ ชื่อแค่คลับคล้ายคลับคลากันเฉยๆนะครับ และด้วยร่างกายของเจ้าตัวเนี่ยเองนะครับที่ดูจะเติบโตเร็วกว่าเด็กๆทั่วไปในรุ่นเดียวกัน แถมยังมีฝีเท้าที่เก่งเกินวัยในระดับฟุตบอลนักเรียนนะครับทำให้โอกาสของเขามาอย่างรวดเร็วครับ เขาได้ย้ายเข้าสู่ทีมเยาวชนของสโมสรสโลกาในท้องถิ่นนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาเสริมสร้างทักษะในการแข่งขันจริงที่มากขึ้น การไปอยู่ที่สโลกานี่เองนะครับทำให้เขาได้เล่นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ต่างๆครับแล้วก็ได้รับโอกาสเข้าสู่แคมป์ฝึกทักษะฟุตบอลในหลาย ๆ ที่แน่นอนครับนอกจากจะมีทักษะที่หลากหลายมีพัฒนาการที่รวดเร็ว การได้เปลี่ยน Academy บ่อยๆ ไปยัง Academy ที่ใหญ่ขึ้น ก็เท่ากับว่าเขาได้อยู่ในสายตาของเหล่าสเกลเหล่าแมวมองไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแน่นอนครับหลังจากที่มีแมวมองเห็นแล้วการย้ายทีมก็เกิดขึ้น ซึ่งโอกาสดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวได้ไปเล่นกับทีมเยาวชนของสโมสรเกอร์บาวส์ครับในลีกของมอนเตเนโกร ถือว่าเป็นการย้ายไปเล่นอาชีพครั้งแรกของเจ้าตัวก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในช่วงฝึกซ้อมเนี่ยเจ้าตัวยอมรับเลยครับว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากๆ และต้องปรับตัวเข้ากับทุกๆอย่างนะครับ โชคดีมากครับเขาทำได้แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีจนฝีเท้าพัฒนาไปอย่างรวดเร็วครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องดูสวยงามแต่ก็ไม่ได้ราบเรียบครับ ปัญหาแรกของนิโคลิชที่เจอเป็นปัญหาเรื่องของเอกสารนะครับ เอกสารตรงนี้มีปัญหาไม่ครบถ้วนนะครับทำให้เขาหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการ และมันก็กลายเป็นเรื่องกลับตาลปัตรเลยนะครับ จากที่เคยหวังว่าจะพัฒนาแบบก้าวกระโดด กลับต้องหยุดชะงักไม่มีเกมให้เล่น 1 ปีเต็มเลยนะครับไม่ได้เล่นเกมจริงเลยครับ ย้ายมาซ้อมอย่างเดียวเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่เขาแสดงออกมาในสนามซ้อมเกมระดับเยาวชน หรือว่าเกมอุ่นเครื่อง ก็ยังทำให้เขาเนี่ยได้โชว์ฟอร์มอยู่บ้างนะครับ ซึ่งทีมงานแมวมองของสโมสรในลีกรัสเซียอย่างรอสตอฟเนี่ยไปเห็นเข้านะครับ ก็เลยแหมยื่นจดหมายขอเชิญไปทดสอบฝีเท้าสักหน่อยครับ และในฐานะของกองหน้าที่ทำประตูได้มากที่สุดของทีมระดับเยาวชนจากการคัดตัวครั้งนี้ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยนะครับเป็นหลักฐานที่ดีมากๆ รอสตอฟตกลงเซ็นสัญญากับเขาไปร่วมทีมในลีกรัสเซีย รอไม่นานนะครับ คนมันมีฝีมือครับ โดยนิโคลิชนะครับเล่าให้ฟังในช่วงที่เขาเจอปัญหาด้านเอกสารพวกนี้เอาไว้น่าสนใจ ลองไปดูกันหน่อยนะครับว่าในวัยเยาว์ครั้งนั้นเจ้าตัวเจออะไรมาบ้างครับนิโคลิชบอกว่าเป็นเพราะปัญหาเรื่องของเอกสารนะครับทำให้เขาไม่ได้ลงสนามถึง 1 ปีครับแม้ว่าจะมีฤดูกาลที่ดีมากๆจากการฝึกซ้อมกับโค้ชอเล็กซานดราเนโดวิชนะครับซึ่งโค้ชคนนี้มีส่วนช่วยผลักดันนะครับแล้วก็มีส่วนทำให้เขาได้เจอกับสโมสรจากลีกรัสเซียนะครับมีหลายทีมติดต่อเข้ามาแล้วก็เป็นลอสตอฟนะครับที่ติดต่อให้เขาไปทดสอบฝีเท้าอย่างจริงจัง ตอนนั้นผลงานทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเขาอยากจะเล่นและก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองนะครับ แล้วมันก็ประสบความสำเร็จครับ ได้สัญญาถึง 3 ปีครึ่ง แน่นอนครับ เจ้าตัวดีใจมากๆ แต่ก็อีกนั่นแหละครับ ไม่รู้จะอะไรกันนักหนานะครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วจนได้นะครับ ตอนนั้นน่ะนิโคลิชก็เซ็นสัญญากับทีมนะครับ แต่ทีมดันมีปัญหาการเงินอย่างหนักครับ เพราะว่าทีมเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ และก็ต้องไปเล่นในระดับเยาวชนอีกครั้ง ย้ายไปแทนที่จะได้เล่นทีมชุดใหญ่กลับแป๊กเลยนะครับ ตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงครับก็แต่ก้มหน้าก้มตาทำให้ดีที่สุด 60 นัดที่ได้ลงสนามในระดับเยาวชนทำไป 30 ประตูนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ยอมรับนะครับว่าเขามีความหวังอยู่ค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าช่วงที่ไปเนี่ยเคยมีสื่อรัสเซียมาทำข่าวเขานะครับ แล้วก็เขียนสกู๊ปถึงตัวเขาบอกว่านี่คือหนึ่งในศูนย์หน้าที่ดีที่สุดระดับ 8 คนแรกในโลกฟุตบอลเยาวชนลีกรัสเซียกันเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็นะของจริงมันไม่ได้เล่น เรื่องนี้ก็คงไปได้เป็นแค่เครื่องปลอบประโลมใจเท่านั้นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ฟุตบอลยังพาชีวิตของนักเตะคนนี้เดินทางต่อไปนะครับ เรื่องการเงินของรอสตอฟเนี่ยมีปัญหาทำให้เขาเนี่ยต้องไปมองหาทีมใหม่นะครับ แล้วก็ได้รับข้อเสนอจากทีมอักโตบี้ในลีกคาซัคสถานครับ และที่นั่นครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิตของเจ้าตัวเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้แต่งเติมอะไรนะครับ เพราะเป็นบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวเองนะครับ เขาบอกว่าเขาเดินทางไปเก็บตัวกับทีมที่เบเลกนะครับ แล้วก็มีเพียงแค่การลงวอร์มร่างกายครั้งแรก เอ็นร้อยหวายของเขาฉีกนะครับ และต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งมีการคาดการณ์กันเลยครับว่าในตอนนั้นน่ะเขาจะต้องพักยาวแน่ๆครับ เพราะว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่ เขาเครียดมากครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และทีมก็ต้องพยายามหาทางนะครับ เพื่อจะรักษาสถานการณ์เอาไว้ ใช่ครับเขารู้สึกว่าทีมอยากเก็บเขาเอาไว้นะครับ ก็เลยเนี่ยดูแลตัวเขาอย่างดีมากๆในช่วงแรกหลังจากที่เข้ารับการรักษาครับในครั้งนั้นนะครับตัวของนิโคลิชเองเนี่ยได้รับการรักษาจากคุณหมอที่ว่าเป็นคุณหมอที่เก่งมากๆเลยนะครับฝีมือดีจากฮอฟเฟนไฮม์ครับชื่อว่าคุณหมอโทมัสฟิลิชนะครับก็ตอนนั้นก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะโอเคครับแบบนี้เนี่ยน่าจะไปได้สวยนะแต่ก็นั่นแหละครับการผ่าตัดเอ็นร้อยหวายต่อให้หมอเก่งแค่ไหนก็ต้องรออย่างน้อย 6 เดือนนะครับแต่เรื่องมันยังไม่แย่พอนะครับเพราะว่าหลังจากที่เริ่มที่จะพักฟื้นร่างกายก็ได้อีเมลได้จดหมายมายกเลิกสัญญาอีกโอ้โห งานนี้นี่ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะครับโดนแบบนี้เจ้าตัวไม่รู้จะทำยังไงเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเหตุผลกำกับด้วยว่าทำไมถึงโดนยกเลิกนะครับเขาบอกว่าจนทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องฟ้องร้องกับสโมสรอยู่เลยนะครับและเชื่อว่าสิ่งที่เขาถูกกระทำจะทำให้เขาเป็นผู้ชนะในคดีก็ขอให้ฟ้องชนะแล้วกันนะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยนิโคลิชในวัยหนุ่มเพียงแค่ 24 ปีนะครับถือว่าเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดครั้งใหญ่การผิดหวังซ้ำซ้อนนะครับเรื่องนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันสร้างความบอบช้ำให้กับตัวเขานะครับโชคดีครับที่เอเย่นอย่างราเดซาโดวิชเนี่ยยังไม่หมดหวังในตัวเขานะครับแม้ว่าเจ้าตัวเองเนี่ยจะแทบถอดใจไปแล้วก็ตามครับแต่สุดท้ายก็เป็นซาโดวิชเนี่ยนะครับที่พาตัวของนิโคลิชเนี่ยกลับมาเซอร์เบียเพื่อหาสโมสรเล่นให้ได้นะครับแม้ว่าจะเป็นสโมสรเล็กๆในลีกสูงสุดเป้าหมายอยู่ตรงนั้นก็เอาแล้วแหละครับซึ่งครั้งนี้แหละครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยครับที่ทำให้เนมันย่าคนนี้กลับมามีอนาคตอีกครั้งในโลกฟุตบอลครับลองนึกภาพนะครับเด็กหนุ่มวัย 24 ปีที่ 3 ปีหลังเนี่ยได้ลงสนามอย่างเป็นทางการไม่ถึง 10 นัดนะครับไม่สามารถทำอะไรให้คนอื่นเชื่อใจได้มากไปกว่าการแสดงถึงความทุ่มเทแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่พร้อมจะวิ่งสู้ฟัดทั้งหมดต้องเกิดขึ้นในสนามซ้อมนะครับการดูแลตัวเองนอกสนามแล้วก็การแสดงทัศนคติที่ดีเสมอนั่นคือสิ่งที่เขาพยายามแสดงออกมาให้กับเพื่อนร่วมงานกลุ่มใหม่กลุ่มนี้ได้เห็นแหละครับเขาเล่าว่าร่างกายของเขาเนี่ยไม่ค่อยฟิตเลยนะครับเพราะว่าขาดพวกแบบ match fit ไปอย่างยาวนานนะครับแต่ที่เขาพยายามแสดงออกมาทุกอย่างเนี่ยเพื่อเป็นการปรับตัวแต่ทั้งนี้นะครับเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นการปรับตัวเข้าหาเพื่อนร่วมทีมคนใหม่นะครับไม่มีคำว่าอีโก้แต่อย่างใดนะครับซึ่งความพยายามครั้งนี้ไม่สูญเปล่านะครับในที่สุดเขาก็เก็บเกี่ยวและมีโอกาสได้เล่นอาชีพเป็นครั้งแรกอย่างเต็มตัวสักทีครับเขาเล่าถึงการกลับมาเล่นที่เซอร์เบียนะครับว่ามันไม่ใช่งานที่ง่ายเลยนะครับแต่ก็ยอมรับครับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเขาพยายามเพื่อจะได้กลับมาอยู่ในเวทีอยู่ในเส้นทางแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับและสุดท้ายเป็นตัวเอเย่นครับที่พาเขาไปหาสโมสรสปาร์ตักซูโบติก้านะครับพอได้โอกาสจากทีมทีมนี้ก็บอกกับตัวเองแล้วก็บอกกับเอเย่นนะครับว่าเราผ่านเรื่องแย่ๆมาไม่น้อย ถ้าไม่แข็งแกร่งขึ้นก็ให้มันรู้ไปสิวะนั่นคือสิ่งที่เขาเตือนใจตัวเองไว้นะครับว่าผ่านเรื่องแย่มาแล้วยังไงมันต้องดีขึ้นยังไงมันจะไม่แย่ไปกว่านี้แล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละครับการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้จะดีเสมอไปไม่ได้ผลดีออกมาอย่างทันทีทันใดหรอกนะครับเขายอมรับเลยนะครับว่าเล่นไม่ได้เข้าที่เข้าทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายที่ขาดความฟิตสุดท้ายคนที่ช่วยทำให้เขารอดมาได้คนที่ช่วยทำให้เขาเนี่ยสามารถลุกขึ้นยืนได้นะครับนั่นก็คืออเล็กซานดราเวเซลิโนวิชซึ่งเป็นตัวโค้ชนั่นเองนะครับคือโค้ชคนนี้เนี่ยณขณะนั้นก็เป็นโค้ชใหม่นะครับก็เลยมีอะไรใหม่ๆเป็นไอเดียมาเขามาด้วยความคิดใหม่ๆครับนิโคลิชบอกเรานะครับมีการปรับวิธีการเล่นเป็นฟุตบอลสมัยใหม่มากขึ้นนะครับเน้นย้ำเป็นสำคัญในเรื่องของทัศนคติให้ทุกคนเนี่ยเล่นเพื่อเสียสละแลกกับชัยชนะแลกกับการทำงานเป็นทีมนะครับ เพราะโค้ชคนนี้เลยครับทำให้นักเตะทุกคนในทีมรู้หน้าที่ของตนเองนะครับและบรรยากาศมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับเคมีในทีมยอดเยี่ยมมากๆนะครับและเมื่อทุกอย่างมารวมกันทำให้ทีมที่ดูเป็นม้านอกสายตาสามารถไต่ระดับมาจบอันดับที่ 3 บนลีกสูงสุดได้สำเร็จครับเจ้าตัวยอมรับเลยนะครับว่านี่คือช่วงเวลาที่เขาเล่นฟุตบอลสนุกมากๆนะครับแล้วก็เปิดใจอย่างเต็มที่นะครับฟังการวิเคราะห์คาดการณ์ก่อนเกมที่โค้ชเตรียมข้อมูลเอามาเป็น guideline เขาบอกว่าเขาฟังอย่างละเอียดเลยนะครับและทีมทุกคนก็เช่นกันครับภาพที่ออกมาคือทีมของพวกเขาเล่นกันอย่างเป็นระบบมีวินัยที่สำคัญที่สุดนะครับคือปรัชญาเกมรุกที่มีวิธีการในความพยายามเข้าทำหลากหลายมากๆเลยนะครับแต่ปรัชญาคือต้องเล่นให้ง่ายที่สุดเพื่อทำประตูให้ได้ครับซึ่งนั่นแหละครับเป็นวิธีที่กองหน้าอย่างเขาชอบมากครับเพราะทุกคนจะมีส่วนร่วมอยู่เสมอในทุกๆพื้นที่ของสนามนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยได้รับบอลสวยๆจากเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นเรียกได้ว่ามากสม่ำเสมอเลยนะครับผลที่ออกมาคืออะไรใช่แล้วครับเขายิงประตูได้มากขึ้นยิงได้เป็นกอบเป็นกำและก็ชนะเกมมากมายด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริงครับโดยในฤดูกาลนั้นนะครับ 2017 ต่อ 2018 นิโคลิชรับหน้าที่เป็นกองหน้านะครับเขาลงเล่นไป 32 เกมทำได้ถึง 12 ประตูแล้วก็ 9 แอสซิสต์นะครับทีมประสบความสำเร็จที่สุดในรอบหลายปีครับและนั่นทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองกลายเป็นนักเตะที่มั่นใจในการเล่นมากขึ้น ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเขายังกลับมามีความเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งมันทำให้เขารู้แล้วครับว่าเขาพร้อมที่จะสู้ในทุกสนามครับนับเป็น 2 ปีครึ่งที่ยกระดับชีวิตของเขาทั้งในและนอกสนามอย่างจริงจังอย่างเต็มที่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยล่ะครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้ผลงานของทีมจะดีแต่ว่าซูโบติก้าเนี่ยยังไงซะก็ยังเป็นทีมเล็กๆนะครับที่ต้องการขยับขยายครับพวกเขาขายนักเตะทุกครั้งที่มีโอกาสหากได้ราคาดีถ้ามีกำไรนะครับและเอสของทีมอย่างนิโคลิชก็เป็นหนึ่งคนที่ถูกแพ็คใส่ตะกร้าเตรียมถวายให้กับทีมที่พร้อมจะจ่ายเงินอย่างเต็มที่แล้วครับโดยอเล็กซานดราเวเซลิโนวิชนะครับโค้ชของทีมเนี่ยออกมาให้ความคิดเห็นว่าเขาเสียดายมากๆนะครับแต่ก็ต้องรับให้ได้ครับกับความเป็นไปของทีมเขาเสียดายนักเตะกองหน้าที่ครบเครื่องอย่างนิโคลิชนะครับที่จะต้องออกจากทีมไปเพราะการหานักเตะแบบนี้เข้ามาทดแทนมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อย่างใดเลยนะครับพร้อมกันนี้นะครับเวเซลิโนวิชเองเนี่ยก็ยังกล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับว่าณตอนนี้ต่อให้เป็นทีมที่เก่งที่สุดในประเทศนิโคลิชก็พร้อมจะเจอบททดสอบบทนั้นครับนักเตะอย่างเขาถ้าไม่เจ็บบ่อยอาจมีโอกาสไปติดธงทีมชาติด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นคุณคงไม่ต้องถามอะไรผมต่อแล้วนะครับว่าเขาจะไปเล่นให้กับทีมที่ใหญ่กว่าเราได้ไหม เพราะเราเชื่อว่าเขาสอบผ่านทุกข้อ นั่นคือคอมเมนต์โดยตรงนะครับที่อดีตโค้ชมีให้กับตัวของนิโคลิชครับ แล้วก็เป็นไปตามบทสัมภาษณ์เลยนะครับ เพราะในที่สุดนิโคลิชเนี่ยก็ย้ายไปหนึ่งในทีมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ นั่นก็คือปาร์ติซานเบลเกรดนะครับ ซึ่งทำได้จริงตามที่โค้ชทำนายเอาไว้เลยนะครับ เพียงฤดูกาลแรกนะครับเขาย้ายมาก็ยึดตัวจริงและมีโอกาสลงเล่นค่อนข้างสม่ำเสมอเลยครับ 32 เกมนะครับ มีไปทั้งสิ้น 8 ประตูและ 7 แอสซิสต์ครับ แต่นั่นดูเหมือนจะเป็นฤดูกาลท้ายๆของเจ้าตัวในเวทียุโรปนะครับ เพราะหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะพเนจรครับ เดินทางไปไกล แม้แต่เอเชียอย่างลีกซาอุดิอาระเบีย เจ้าตัวก็เคยย้ายไปแล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับอีกหลากหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับ และการเดินทางแบบนี้แหละครับทำให้ชื่อของเขาเนี่ยค่อยๆเลือนหายไปจากวัฏจักรลูกหนังของยุโรปนะครับ อาจจะเป็นเพราะวัฏจักรของโลกลูกหนังด้วยนะครับที่คลื่นลูกใหม่เนี่ยเติบโตขึ้นมา คลื่นลูกเก่าอย่างเขาก็มักจะถูกซัดหายไปนะครับ แต่อย่างน้อยครับสถิติต่างๆ ก็ยังบ่งชี้ไว้อย่างชัดเจนว่านิโคลิชยังเป็นนักเตะที่ได้ลงเล่นต่อเนื่องทุกปีในทุกที่ทุกทีมที่เขาย้ายไปนะครับ และที่สำคัญมีสถิติยิงประตูที่น่าประทับใจอยู่เสมอนะครับ แม้กระทั่งการวนกลับมาเล่นให้กับทีมปาร์ติซานอีกครั้งในฤดูกาลล่าสุดครับ ด้วยอายุที่เยอะขึ้น แต่เจ้าตัวไม่ได้มองว่ามันเป็นอุปสรรค แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดครับ เขาทำไปถึง 11 ประตู 2 แอสซิสต์จาก 33 เกมที่ลงเล่น เรียกได้ว่ามากกว่ารอบแรกตอนที่อายุน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ที่สำคัญยังมีโอกาสได้เล่นในเกมระดับยูโรปาลีกด้วยซ้ำครับ จนในที่สุดนะครับการเดินทางของเขาก็มาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับกับสโมสรหมายเลขหนึ่งของประเทศเรานั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับที่ทีมทีมนี้ได้นักเตะดีๆ มาจากยุโรปตะวันออก ซึ่งมีมาแล้วหลายต่อหลายคนนะครับแล้วก็มีโอกาสครับที่นิโคลิชเองเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคนที่นับรวมเข้าไปอยู่ใน list นี้ได้นะครับเพราะว่ามีคำชมคำการันตีมากมายนะครับจากเพื่อนร่วมงานที่ปาร์ติซานเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขาไม่ใช่แค่เก่งเฉพาะการเป็นกองหน้าหรือการยิงประตูเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวที่ดีมากๆ และเป็นนักเตะที่มีวินัยและปฏิบัติตามกฎที่ทีมตั้งเอาไว้ได้อย่างสบายๆนะครับ จนสามารถเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับเด็กอายุน้อยกว่าพวกรุ่นน้องได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะครับสื่อในประเทศเซอร์เบียเนี่ยก็มีการกล่าวถึงเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งวิธีการเล่น โดยมีการอธิบายเอาไว้นะครับว่านิโคลิชเป็นกองหน้าที่มีความเป็น target man สูงมากนะครับเผื่อใครนึกภาพไม่ออกนะครับ target man คือตัวที่สามารถเก็บบอลได้เป็นอย่างดี นึกอะไรไม่ออกฝากเอาไว้ที่กองหน้า และสามารถเอาบอลที่เก็บเอาไว้นั้น เชื่อมเล่นต่อกับเพื่อนได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ทั้งพักบอลรอตัวสอดประสานทำเกมให้ได้ แถมยังมีการขยับหาพื้นที่ถอยมารับบอลในแนวลึกได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีความเป็นกองหน้าจมูกไวในกรอบเขตโทษด้วยนะครับเรียกได้ว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลาและมาในร่างกายที่ใหญ่โตเก็บบอลได้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอันตรายสุดๆเลยนะครับยิ่งมาเล่นในฟุตบอลไทยลีกบ้านเราด้วยแบบนี้แหละครับเครื่องจักรถล่มประตูอาจจะเกิดขึ้นอีกหนึ่งคนแล้วนะครับโดยหนึ่งประโยคสั้นๆเท่ๆที่สื่อเซอร์เบียพูดเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือว่านี่คือหนึ่งในกองหน้าที่มีสัญชาตญาณเพชฌฆาตสัญชาตญาณมือสังหารและนี่คือเครื่องจักรที่พร้อมจะถล่มประตูของทุกทีมที่เจอครับและถ้าหากคุณลองไปเปิดดูคลิปการทำประตูของเขาเนี่ยนะครับคุณจะพบเลยครับว่าหลายต่อหลายครั้งเนี่ยมันมาจากการชิงจังหวะสกัดบอลและฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของคู่แข่งอย่างเฉียบขาดนะครับ เรียกง่ายๆว่าไม่เน้นลีลาครับแต่เน้นประสิทธิภาพส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายนะครับซึ่งจุดนี้นะครับจะว่าไปบุรีรัมย์อาจจะต้องการก็ได้นะครับซึ่งจุดนี้เองนะครับจะว่าไปบุรีรัมย์น่าจะต้องการครับไอ้พวกตัวใหญ่ๆจบดีๆลีลาไม่ต้องเยอะแข็งแกร่งเชื่อมบอลเชื่อมกับตัวรุกสร้างโอกาสให้กับน้องๆในทีมได้นักเตะกองหน้ามีหลายแบบมีหลายสไตล์นะครับยิ่งมองกับภาพรวมของตัวรุกบุรีรัมย์ที่มีอยู่นะครับนี่คือโอกาสที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่าทีมที่ดีนะครับต้องมีแนวรุกที่ดีหลากหลายมีการเล่นที่แตกต่างกันไปซึ่งถือเป็นฝันร้ายของคู่แข่งเลยนะครับว่ากันว่าหากนิโคลิชในวัย 33 ไม่เจ็บและอยู่ในสภาพร่างกายที่ฟิตเชื่อเหลือเกินนะครับว่าตอนนี้เราอาจจะได้เห็นศูนย์หน้าน้องใหม่ใจร้ายที่มาพร้อมประสบการณ์จากต่างแดนฝีเท้าดีอีกหนึ่งคนแล้วล่ะครับและนี่ก็คือทั้งหมดในรายการของเรานะครับดินแดนบอลไทยกับผมตั้มพันศิษย์วิชยาคุป EP หน้าคุยเรื่องใครเล่าเรื่องไหนรอติดตามกันที่นี่นะครับคิดไซโค้ง Think Curve ครับ